Found them. Swarm grenade out.
One enemy remaining.
ตายหมดครับผม สุดยอด
Three.
เก็บไป3เก็บ4บัลละเพื่อนวู้ฮู้ yeah สวัสดีครับชาว BadnessGamer ทุกท่านอยู่ในเกม Valorant กันอีกแล้วนะครับผมซึ่งวันนี้ฮะตัวละครใหม่นะครับเพิ่งจะเข้ามาสดๆร้อนๆกันเลยนะครับสำหรับตัวนี้เลยนะครับ Viper ไม่ใช่ <laughs> ตัวใหม่ครับผม KillJoy ฮะเป็นตำแหน่ง Sentinel นะครับหรือว่าใครนึกไม่ออกว่า Sentinel เหมือนใคร Sentinel เหมือนตัวไหนก็จะเหมือนกับ Cypher นั่นเองนะครับก็จะเป็นตัวละครที่เน้นการวางอุปกรณ์ต่างๆนะครับก็คือสามารถทั้งโจมตีได้ทั้งตั้งรับได้โดย skill ของนางก็จะมีทั้งหมด4 skill อยู่แล้วเนาะ อันนี้ก็ KillJoy นะครับก็เป็นอัจฉริยะของประเทศเยอรมันได้เข้าป้องกัน ตำแหน่งสำคัญในสนามรบด้วยกับดักคือนางนั้นเป็นกับดักแล้วก็จะมีป้อมปืนนะครับเดี๋ยวเราไปดูกันว่า skill ของนางมีอะไรบ้างนะก่อนที่เราจะไปเล่นในเกมนะคะ ยังไม่ได้เปิดเลย <laughs> ไม่ได้ เราจะมารีวิวเราต้องซื้อ นะครับถ้าเรามานั่งเก็บเนี่ยบอกแล้วว่าใช้เวลานานนะครับดังนั้นนะครับเราคิดละเยอะนะครับทุกคน และปลดล็อกตัวละครแอนแอนปึ๊บปับปึ๊บปับเลเวล5
I've already thought of everything.
เย้ แล้วตัวละครแล้วนะครับทุกคน อ่ะเดี๋ยวเราไปดูในส่วนของ skill กันก่อนนะครับ ปั๊บปั๊บปั๊บนี่คือ KillJoy นะครับผมเพิ่ง skill ของนางนะครับก็จะมีทั้งหมด4 skill นะครับ skill C skill Q skill E แล้วก็ skill ultimate กด X นะครับ skill แรกครับเป็น skill C นะครับในการโยนนะครับ โยนอุปกรณ์ไปข้างหน้า ปั๊บ
Placing swarm grenade.
มันจะเด้งด้วยนะแล้วถ้าจะใช้งานกด F ครับ ก็จะใช้งานเป็นระเบิดถ้าเกิดโดนนะครับจะมี
Swarm grenade out.
damage ลดเรื่อยๆนะครับนี่ตามนี้เลย
Oh!
ซึ่งสามารถโยนได้ทั้งหมด2ลูกนะ ครับ
Placing swarm grenade.
แล้วก็ การใช้ก็คือใช้แบบนี้นะถ้าเกิดโดนเนี้ย
Swarm grenade out.
ทับซ้อนไหมถ้าทับซ้อนนะครับ นะครับก็คือเป็นอุปกรณ์ที่ใช้วางกับ ดัก
Placing swarm grenade.
นะศัตรูมาวางกับดักไอ้ศัตรูมาวางระเบิดก็ สามารถโยนทิ้งไว้นะครับแต่
Placing swarm grenade.
ว่าจะไม่เหมือน
Swarm grenade out.
ของ Cypher ที่จะเป็นการบดบังการมองเห็นด้วยแต่นี่คือเป็น damage อย่างเดียวนะครับโอเค skill ต่อไปครับ Q ครับอันนี้ก็จะรู้สึกว่าเท่าที่ผมอ่านนะครับก็จะเป็นติดตั้ง alarm bot ลับ ยิงเพื่อปล่อย bot ที่จะไล่ล่าศัตรูในบริเวณรัศมี นะครับเมื่อถึงเป้าหมาย bot จะระเบิดเพื่อสร้างความเสียหายและติดสถานะเปราะบางกดปุ่มติดตั้งนะครับก็คือสามารถโยนนะครับโยนไกลๆนะครับ นี่คือไกลสุดแล้ว
Placing alarm bot.
มันก็จะแอบไว้ถ้าศัตรูเดินมาเหยียบก็น่าจะเหมือนแบบระเบิดอะไรประมาณนี้นะครับ แล้ว skill ต่อไป skill E ครับเป็น skill วางป้อมครับเป็น skill วางป้อมซึ่งป้อมของเราเนี่ยจะยิงศัตรูในรูปแบบ180องศาหรือว่าเป็นข้างหน้าของป้อมที่ป้อมหันไปนะครับผม ก็คือวางสมมติวางไว้ตรงนี้อึ๊บ มันก็จะยิงในรอบตรงนี้หมดเลยนะครับของหน้าป้อมตรงนี้นะครับแล้วก็
Turret out.
ultimate ครับ ติดตั้งอุปกรณ์กักขังพอวางแล้วเนี่ยก็จะโอ้โหใช้เวลานานมากนะครับ เนี่ยวางครับ
Countdown initiated.
ปึ๊บประมาณ 13 วินาทีครับ โดยระเบิดก็จะมีมุมระยะค่อนข้างกว้างนะกว้างพอสมควรเลยไหมกว้างไหม กว้างนะครับ แล้วก็รอระเบิดนะครับ พอระเบิดปุ๊บศัตรูที่โดนเนี่ยก็จะถูกจะกักขังศัตรูที่อยู่ข้างในนี้นะครับ ซึ่งเรียกได้ว่าใช้เวลาค่อนข้างนานเหมือนกัน แต่ว่าถ้าใช้ได้ คือจริงๆมันไม่ต้องแบบเนี่ยวางสมมติศัตรูอยู่นู้นใช่ไหมเราก็วางตรงนี้ก็ได้
Countdown initiated.
ปึ๊บวางทิ้งไว้เพราะว่า มันกว้างมากนะครับ ถือว่าค่อนข้างกว้างเลยนะครับ ประมาณนี้ครับสำหรับ skill นะครับเดี๋ยวเราลองไปเล่นในเกมกันดีกว่าว่าจะมีประโยชน์อะไรมากแค่ไหนนะครับผมไป
Bomb grenade out.
ลุยในเกมดีกว่า มาครับผม มาลุยครับกับ KillJoy นะครับ ก็ในส่วนของอุปกรณ์ที่เรียกว่าเป็น skill ฟรีก็คือ skill E ครับ เป็น skill การตั้งป้อมตั้ง turret นั่นเอง ส่วน skill โยนระเบิดและกดใช้ก็จะมีราคาที่ 200 นะครับ ส่วน Alarm Bot ก็ 200 เช่นกันนะครับ ส่วน ultimate ก็เก็บทั้งหมด 7 แต้มนะครับ โอเค เราจะซื้อในส่วนของระเบิดนะครับ Nano Swarm กับ Alarm Bot นะครับ แล้วก็ซื้อเกราะไปนะครับ มา โอเค ไปครับทุกคน มีศัตรูด้วยนะฮะผมยินเสียงอยู่
There.
ตายครับ สุดยอดครับทุกคน มีฮีนไหม มีเศษอยู่อะเศษฮีนหน่อยได้ไหมเศษ ข้างบนมี ตัว เพื่อน
Carrier is dead.
บ้าเลย
Placing swarm grenade. Swarm grenade out.
โอเคครับผม โยนหุ่นมาก่อนนะ
Turret out.
โอเค ได้ไหมเพื่อนสวยครับ
Precision kill. Alarm bot out.
One enemy remaining.
สวย โอ้ยเกือบตายแล้วเพื่อนฮิวหน่อยได้ไหม
Planted.
ฮิวมีฮิวหน่อยครับโอเค นี่ตัวมาทางซ้ายปะ
Healing you.
โอเคเพื่อนขอบคุณครับถึงว่าจะไม่หิวซะแล้วครับผม เอ้ครับ KillJoy ครับฝั่งนู้นก็ KillJoy เหมือนกันฮะ โอเค
Recalling my bot.
ดึงหุ่นเก็บมาก่อนมาเก็บก่อนโอเคสวย ครับ
Okay, take a break, guys.
แหม เก็บมา
Bot coming back.
bot coming back อ้าวเก็บมาแล้วไม่ใช้ไม่ได้ด้วยเหรอครับแม่ต้องซื้อใหม่ฮะ <laughs> มาครับผมลุยกันต่อฮะจริงๆป้อมตัวนี้สามารถยิงได้ค่อนข้างไกลเลยนะ มีเปล่า เพื่อนต้องกระโดดขนาดนั้นเลยเหรอ โอเคเหมือนเพื่อนจะเข้า เฮ้ย เหมือนจะวางระเบิดป่ะน่ะ แล้วเห็นตัวแล้วครับ สวยเพื่อน มีหุ่นยนต์อยู่ฮะ โยนไว้ก่อนครับ
You fought well.
สวยเพื่อนอ๋อนะป้อมยิงป้อมยิงป้อมพังครับ
One enemy remaining.
ไปเพื่อนแพลนเลยครับ น่าจะสบายอยู่นะครับ
Turrets destroyed.
โอเคผมวางนี่ก่อนแล้วกันอ่ะวางไว้ครับ
Placing alarm bot.
วาง alarm box ไว้สวยครับผมแม่ไม่ต้องทำอะไรเลยฮะ very good มาผมเลยกันต่อฮะเราสามารถวางตรงนี้เลยก็ได้นะวางป้อมไว้อย่างเงี้ยฮะ ปึ๊ บวางไว้ครับเอาไว้มองครับ
Placing sentry. There.
สวยครับ <laughs> ป้อมเราจะหันไปยิงนะเมื่อกี้ สวยเมื่อกี้ผมเห็นมันว้ามาพอดีเลยนะ
Opponent killed.
โอเค อยู่ขวาอยู่ขวาแน่นอนครับผมบอกเลย โยนไป ก่อน
Placing swarm grenade. Swarm grenade out. Placing swarm grenade.
โยนไปครับ ผม
Swarm grenade out.
ตายหนึ่งเพื่อนอู้สองตัวบ้าเอ้ยข้างหลังอีกตัวหนึ่ง แล้วผมไปเข้า B แล้วครับ บ้าเอ้ยป้อมเรายิงนะฮะ แต่ป้อมยิงจะไม่รู้จุดศัตรูนะครับแค่ขึ้นว่าเอ้ยมุมมองที่หุ่นยนต์เห็นเนี่ยคือจะยิงแค่นั้นเองนะครับจะไม่มีการบอกว่าเฮ้ยมันอยู่ตรงนี้นะไม่มีนะครับแค่แจ้งว่ามีศัตรูเดินผ่านประมาณนั้นนะครับ
One enemy remaining.
สวยครับผม KillJoy ไปไหนฮะตอนนี้เดี๋ยว KillJoy ท้ายครับ
I have the spike.
จริงวางนี้ได้ก็ดีนะครับเพราะว่าป้อมเราจะเห็นครับศัตรูเดินมาคือเห็นเลยนะครับ
Last player standing.
อู้สวยครับนี่มันอัพเต็มแล้วนี่หว่าเต็มปะ ยังไม่เต็มมาถ้าเต็มมันจะมีเป็นไอ้นี่ขึ้นข้างบน
I evaluated the strat.
<laughs> โอเคเราจะวางหุ่นไว้ที่เดิมนะทุกคนน่าจะไปบุกเอกันบ้างแล้วมั้งผมว่า
Turret out.
โอเคครับผมวางไว้ก่อนฮะ วางไว้ดูนะครับว่าศัตรูดันเข้ามาหรือเปล่า มีตัวดันครับ
Turrets destroyed.
Enemy spotted.
ก็เป็นอะไรที่สามารถบอกจุดได้เช่นกันนะครับ เหมือนจะมา ตรงนี้กันเต็มเลยครับ
Here comes the party!
ไปเลยเพื่อนไม่ต้องเข้า
Placing swarm grenade. Swarm grenade out.
โอเคครับผมวางไว้ก่อนนะ
Alarm bot out. Run.
เฮ้ย KillJoy วาง ultimate ครับ
Spikes down.
โอเค ultimate ค่อนข้างไกลนะแต่ไม่เป็นไรครับ โยนไว้ก่อนแล้ว กัน
Placing swarm grenade.
เราจะไม่ยอมโดนจับเพราะทุกคน โอ้โดนควบคุมไป2คนอ๋อโดนควบคุมแล้วจะไม่สามารถใช้วุธได้นะครับ
Found them. Swarm grenade out.
One enemy remaining.
ตายหมดครับผม สุดยอดเก็บไป3เก็บ4บ้าละเพื่อนวู้ฮู้
Got three.
yeah นะครับการวางอุปกรณ์ก็ต้องวางแบบนี้ครับถ้าเกิดสามารถ plant ระเบิดได้นะครับ เราก็สามารถวางในส่วนของ skill ต่างๆไม่ว่าจะเป็น skill ชื่ออะไรนะ alarm bot นะครับที่จะเป็นการเปิดเผยตำแหน่งศัตรูหรือว่าบอกว่าตรงนั้นมีศัตรูเดินเข้ามา แล้วก็ skill nano swarm นะครับที่เป็นการระเบิดตรงนั้นทำให้ศัตรูที่อยู่ตรงนั้นเนี่ยโดน damage เข้าไปนะครับก็เป็นอะไรที่ดีมากนะครับ คือถ้าวางระเบิดได้เนี่ย
Forward.
ฝั่งนั้นมี KillJoy เนี่ยบอกเลยว่าเหนื่อยแน่นอนครับเพราะว่าวาง skill ทีนี่ ร้องไห้นะครับผมบอกเลยว่าร้องไห้โอเคมีตัวครับ
Joke's over!
There.
You're dead!
ตายครับสวยครับมีตัวอีกว่ะ ห้องมองเห็นทะลุควันไหม <laughs> โอเค จริงๆป้อมมองเห็นเราวางนี้ก็ได้นะ เอาแอบใช่ไหมเพื่อนงั้นก็จัดไปเลยครับผม
Countdown initiated.
ultimate ครับ ultimate ไปแล้วครับผมว่าหนีครับเป็นผมผมก็หนีครับ
Placing swarm grenade. Swarm grenade out.
โอเคครับผม
Placing alarm bot.
วางไว้ก่อน ระเบิดครับโดนไหมสักตัวไม่โดนครับโอเค ฝั่ง นู้นถอยหมดนะครับ
Spike down. Placing swarm grenade.
โอเค ตาย เพื่อน
Last player standing.
สองตัวเลยว่ะ
One enemy remaining.
บ้าเอ้ยไม่ทันแล้วไม่ทันแล้วครับ ไม่น่าทันโอ้ไม่ทันจริงๆครับโซแซดเลย อย่างน้อยก็ได้ค่าแล้วกันเนาะ <laughs> เดี๋ยวนะแฟนทอมก็ซื้อให้ไปครับเล่นเป็นทีม
Don't overthink it.
เกมนี้นะครับถ้า เกิด
That's my job.
ซื้อให้เพื่อนได้ก็ซื้อให้ได้ก็ซื้อเถอะครับนะครับเพื่อทำให้ทีมเราได้เปรียบที่สุดนะ ครับ
Turret out.
โอเคฮะ เหมือนมีควันแล้วจะมองไม่เห็นปะผมว่าป้อมน่าจะมองไม่เห็นแล้วมองเห็นก็น่าจะโกงเกินไป ultimate นะครับ ไหวไหมเพื่อน โอเคระเบิดหมดละ ว้าว พุทไม่ได้หันซ้ายครับ คือใจหนึ่งผมจะไปยิงเจ็ตไงฮะไอ้บ้าเอ้ยโซแซดเลยผมระเบิดไปตกด้วยเด็ ซีเพื่อนอยู่ซีเลย น่าอยู่แถวๆนี้ครับ
Satchel out.
ได้ไหมเพื่อนเรามาดูกันครับว่าเพื่อนจะสามารถจัดการได้ไหมซ้ายไหมเพื่อน ซ้ายไม่อยู่แล้วครับ
I have the spike.
โอเค Blinding สวยครับ
Last player standing.
อุ้ย อยู่ตรงระเบิดครับ อ๋อโอเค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  ยังได้อยู่ครับทุกคนไปครับผมลุยกันต่อฮะ เราจะไปที่ A บ้างนะครับ ไม่รู้ว่าศัตรูจะอยู่หรือเปล่าศัตรูมา A ครับตัวนี้เสียงอยู่
Quiet.
Quiet yeah รู้ครับว่าต้องเงียบนะครับ
Placing swarm grenade.
เดี๋ยวโยนไปก่อนนะ
Swarm grenade out. Oh.
โอ้เพื่อนเพื่อนเพื่อนโอ้ damage แรงนะฮะเห็นไหมโดนเองนี่ damage แรงมากครับทุกคน โยนไว้ ก่อน
Turret out. Placing alarm bot.
โอ้ยเพื่อน
Oh.
นึกว่ามันพ้นแล้วครับเมื่อกี้
Run.
โถ่เพื่อนต้องวางแล้วเพื่อนวางได้นะเพื่อนนะไม่มีใครวางเลยครับ
Oh.
โอ้โดนกันแบบไม่หยุดป้อมยิงอยู่ฮะต้องถอยแล้วครับไม่งั้นจะโดน disarm นะครับ
Last player standing.
โอ้โห สวยครับเพื่อน2ตัวครับ3ตัวไม่ไหวฮะ <laughs> ลูกซองยิงระยะไกลเลยครับแม่ ไปครับผมลุยกันต่อฮะเราจะมาในส่วนของจุด C กันบ้างดีกว่าโอ้โห <laughs> ไม่ไปแล้วครับเปลี่ยนจุดนะครับโอ้เพื่อนโดนดันมาอีก
Your duty is not over.
ว้าว
Perfect accuracy.
โอเค
I have the spike.
โอเค 617ครับ
Enemy spotted. Remove.
โยนไว้ก่อนดีไหม ถึงไอ้นี่เลยครับ โยนไว้ก่อนเลยครับ
Countdown initiated.
ไปฮะเต็มตัวเข้าไป disarm ครับ ไม่มีใครโดนครับไม่มีใครอยู่ในนี้ฮะ โอเค
Placing swarm grenade. Alarm bot out.
เอาละหมดครับ
Placing sentry.
โยนไว้ก่อน
Placing swarm grenade. Swarm grenade out.
กดไว้ก่อนครับ
One enemy remaining.
สวยเพื่อน very good อยากจะเก็บมาแต่
You fuck.
ก็
Bot coming back.
กลับมา ได้ครับแต่ว่ามันไม่มา
Recalling my bot. Your stale tactics will only work for so long.
<laughs> ต้องซื้อใหม่ฮะ โอเคครับผมไปลุยกันต่อฮะ มาเปล่าเพื่อน ไม่ต้องหยิบ skill อยู่นะ
I dropped the spike. I have the spike. Turret out.
โอเค
Placing swarm grenade.
ปั๊บ
Swarm grenade out.
โอ้
Get out of my way!
บ้าเอ้ยใจเย็นนะครับ
Alarm bot out. Healing you.
มีตรงนั้นตัวหนึ่งอะ อ๊ด
Oh!
แม่ก็จะโยนเลย โดนไป105แล้วน่ะ โอ้มันก็เพื่อน teammate ไหมอ๋อเลือดเต็มอยู่นะ แผนแล้วครับแผนสู้ ครับสวยครับผม
One enemy remaining.
Planted. Barrier created.
แผล วางกับดักเอ้ยวางกำแพงไว้ฮะสำหรับเซชนะครับ ฮิวตัวเองครับ <laughs> โยนกำแพงไว้ด้วยฮะแม่
Here.
น่าจะการฝั่งนู้นแล้วครับตอนนี้ จะเข้ามาไหมครับ ตอนนี้นะแต่ยืนรอครับสำหรับเจ็ตครับเจ็ตโดนไป32 damage ด้วยนะครับ ถ้ายิงได้นี่คือผมได้ assist ต่อนะครับ ฮิวตัวเองด้วย แต่ผมคิดว่าน่าจะไม่เข้าแล้วล่ะนะครับน่าจะ safe แล้วครับสภาพนี้ บึ้มแน่นอนนะทุกคน ตูมตามตูมตาม บึ้มเรียบร้อยครับผม ลุยกันต่อครับ ไปครับลุยกันต่อเลยนะครับ แห้งอีกไหมให้ทาย สวยครับ
Turret out.
เย้ยเพื่อน สวยครับแม่เห็นหุ่นเรานี่ยิงหุ่นเราก่อนเลยเหรอ ก็สบายเดี๋ยวถ้ายิงหุ่นเรางี้ โอเคฝั่งนู้นมี อ๋อมีระเบิดครับ โอเคครับ plant ครับ โอ้ยโอ้ย plant ครับเพื่อน
Spikes down. Placing swarm grenade.
โอเค โยนนะครับ
Placing alarm bot.
ลงคำดักไว้ก่อนฮะ
Grenade out.
เดินมาเลยเพื่อน
One enemy remaining.
สุดยอด โอเคฮะเรารอได้ครับ ขอให้เขาเดินเข้าไปตรงที่นั้น ผมกดปุ๊บ ultimate ออกเลยเฮ้ย skill ออกเลยนะฮะ เรารอได้ครับ
Ah, turret down.
ไม่ไหวก็ถอยเลยเพื่อน น่าจะไม่เข้าแล้วล่ะผมว่า ไม่เข้าแล้วครับ
Swarm grenade out.
เรียบร้อยครับผม โอ้โหอยู่ตรงนี้เลย
Last player standing.
เสียใจ <laughs> ไม่เป็นไรครับ ตังค์ยังเหลืออยู่นะ ยังซื้อได้อยู่ ไปครับ ลุยกันต่อ โอ้พูดอย่างนี้เหรอ ใจเย็นๆนะจ๊ะ เคยครับ
Placing sentry. Variable removed.
โอ้ยบ้าเอ้ยเพื่อน
Down.
มีตัวด้วยว่ะสไนครับ ระเบิดที่เพื่อนด้วยนะ
Our spike carrier is dead.
บ้าเอ้ยสไนอยู่ข้างบนปะ
Last player standing.
ว้าว
Auf Wiedersehen.
โอเค ขวามือน่าจะมีครับ โห ยากเลยอย่างงี้ น่าจะดักอยู่ตรงนู้นนะครับ โอ้เพื่อนใจเย็น โอ้โห กด skill พอดีครับ แม่ อะไร timing จะดีขนาดนั้น ไปครับผม last round นะครับ ก่อนจะสลับฝั่งกันนะครับคน โอ้เพื่อน ไม่โผล่เหรอ มีตัวดันมาฮะ ขอบคุณครับผม
Sage kill.
วางเลยกันครับ
Countdown initiated.
มาเปล่า
Turret out.
โอเคครับผม เริ่ม แพลนละ
Oh, you should run.
ไม่โดนครับ มีตัวขึ้นมาปะ
Turret destroyed.
ใช่ครับ
Joke's over! You're dead!
Alarm bot out.
ไปเลย เพื่อน
Placing swarm grenade. Swarm grenade.
ตายดิเพื่อน ตายครับผมมาใช้
One enemy remaining.
skill ให้เป็นประโยชน์ครับ
There can only be one hero.
แหมไม่ให้รอดครับ damage แรงอยู่นะ damage แรงอยู่นะครับผมโอ้โหทำ
Switching sides.
342 แล้วผมเราจะวาง turret ไว้ตรงนี้แล้วกันนะครับถ้าศัตรูเข้ามาก็จะเห็นตรงนี้หมดเลยนะครับ
Placing sentry.
โอเคฮะวางไว้ก่อนนะครับ ส่วนระเบิดเราวางไว้ตรงนี้ครับเอาไว้ใช้
Placing swarm grenade.
ครับเผื่อศัตรูดันมาแต่มันเก็บไม่ได้โอ้โหศัตรูไปเอครับทุกคน เก็บกลับมาเลยครับผมที่เก็บหุ่นกลับเลยฮะ
Bot coming back.
เอ้ยมาบีตัวหนึ่งนะครับ มาบีตัวหนึ่งด้วยนะครับ
Alarm bot out. Alarm bot down.
อุ้ย
Last player standing.
78ไม่ตายโถ่เอ้ย ไม่น่าคลิกขวาเลยครับเมื่อกี้ ไม่ <laughs> เป็นไรไม่เป็นไรเราจะวางกับดักไว้ที่ C โอเคครับคนวางแล้ว ครับ
Placing alarm bot. Placing swarm grenade.
คนวางแล้วครับ ผมนี่ไปก่อนเลยครับ
Placing swarm grenade. Swarm turret destroyed.
โดนไหม
Found them.
โดนไปแล้วนะครับ โอ้ ไม่ไปเหรอเพื่อน โอเคครับผม
Spike planted. Last player standing.
โอ้78 damage ครับปืนเราสู้ไม่ได้ฮะไม่ไหวจริงๆครับ มีระเบิดเพื่อนโยนเลยนะ โดดมาแล้วครับผม โอ้โหไม่ไหวฮะเราปืนพกครับทุกคน โอเคฮะวางกับดักไปเรียบร้อยแล้วนะครับ วางไว้เปลี่ยนจุดบ้างนะครับวางที่เดิมไม่ดีหรอกครับเดี๋ยวศัตรูจะรู้นะครับ มีศัตรูอยู่ไกลด้วยนะฮะ สวยครับเพื่อน
Healing you.
มาแล้วว่ะทุกคน
One enemy remaining.
อู้ไม่ตายโอเคสวยครับเพื่อน very good ครับ เพื่อน อะ อะไรวะหลุดเหรอ ยี่คือปั๊บไม่โดนเลยนะไม่เป็นไรครับ
For my shadows, they won't.
โอเคครับวางหุ่นมาครับ
Spotted.
โอเคฮะน่าจะเข้าจุดนี้แหละครับ รอไว้เลยครับทุกคน
Placing swarm grenade. Swarm grenade out.
ไปเลยเพื่อน
Placing swarm grenade. Swarm grenade out.
Joke's over! You're dead!
ได้ไหม เข้ามาเลยเพื่อนอุ้ยหันไปแล้วยิงไม่ทัน
Last player standing.
โอ้ยากแล้วนี้
Return to dust.
ว้าวเพื่อนยังไงดีครับเลือดไม่มีด้วยฮะ
Spike planted.
ว้าว ผมว่าน่าจะ save แล้วล่ะสภาพนี้ save ไหม ดูจากตังค์ผมว่า save ครับน่าจะไม่เข้าไปลุยหรือเปล่า ศัตรูอยู่ข้างหน้านะครับ เรียบร้อยครับทุกคน มาไหวครับมาไหว โอเคครับไปลุยกันต่อครับผมวางไว้ที่เดิมฮะอันนี้วางสูงหน่อย ไม่รู้ว่าจะเข้าที่เดิมหรือเปล่านะ เอนี่ค่อนข้างเข้าง่ายนะถ้าเขาจะเข้านะครับ ตายไปหนึ่งครับ โอ้โห เพื่อนไม่น่าบุกเข้าไปเลย น่าจะไปเอล่ะผมว่า สวยอยู่ครับ ไปเลยเพื่อน
Placing swarm grenade. Swarm grenade out.
ผมน่าจะไปเอล่ะ โอเคฮะย้ายโยกมาเอดีกว่าครับ มีโอกาสอยู่นะ
Placing swarm grenade. Swarm grenade out.
มาเลยเพื่อน สวยครับ
One enemy remaining.
You will not kill my ally.
ระเบิดตกนี่ครับ
One enemy remaining.
โอ้เวดี้กูดครับงออยู่ดีทุกคนต่างแบบไล่ยิงไล่ยิงนะครับได้ปืนมาด้วยประหยัดตังค์ครับโอเคครับผมวางซีไว้ตลอดนะฮะ ต้องวางกับดักไว้สักจุดหนึ่งครับอย่างน้อยก็ไว้ดูจุดได้ว่าใครจะมาทางไหนนะครับ เพื่อนสวยมาก
Ah, turret down. Swarm grenade out.
โอเคฮะ โอ้มันมาตรงนี้แล้วนะครับยังไม่โดนกับดักนะ
One enemy remaining.
สวยเพื่อน ฮิวเพื่อนด้วยนะครับ KillJoy อย่างนั้นนะครับ ผมว่าได้อยู่นะ สวยครับ very good ไปกันต่อครับไปครับผมระวังซีเหมือนเดิมครับผมก็จะวางที่ใดที่หนึ่งที่ผมบอกนะ ผมจะวางที่ใดที่หนึ่งตลอดนะครับผมจะไม่มีการแบบ <laughs> เปลี่ยนที่นะอันนี้เอาไว้ดูจุด C แป๊บแล้วเราก็มาช่วย B ไว้นะครับ มันจะมีตัวดันมาฮะ บ้าเอ้ย
Placing swarm grenade.
ไปเลยเพื่อน
Swarm grenade out.
รักตัวนะ
Enemy spotted. Turret down.
โอเค อันนาติเมต แล้วกันนะทุกคน
One enemy remaining.
Initiated.
Here.
หนีไปแล้วโอเค ultimate ได้แล้วครับ ultimate ทิ้งไปละนะครับไม่เป็นไร กดดันไม่ศัตรูเข้ามานะครับ หนีแน่นอนครับโอเมนไม่น่าจะเข้าแล้วนะครับ ultimate ใช้ยากนิดนึงแต่ว่าถ้าโดนแล้วบอกเลยว่า แห้งครับผมบอกเลย รอได้นะผมว่า C ยังมีไอ้นี่อยู่นะฮะ สวยครับผม เรียกว่ายิงทะลุทะลวงกันไปเลยไม่ต้องคิดเยอะนะกดค้างก็ไปเลยโอเคครับวางที่เดิมของเราไปนะครับ วาง
Placing alarm bot.
โอเคครับ
Placing swarm grenade.
วางไว้เหมือนเดิมครับทุกคน ศัตรูจะเข้าตรงไหนเอ่ย
Get out of my way!
Jett ultimate นะครับ มี warp ครับ warp ไปไหนอะ ฮะโยนกำแพงโยนนี่ติด วางขึ้นไปข้างบนว่ะ
Oh, you should run.
ultimate ครับทุกคน
Many enemies spotted. Placing swarm grenade. Swarm grenade out.
อ๋อ บ้าเอ้ย
Your duty is not over.
โอ้ my god
Spike planted.
วาง A แล้วครับ
Sage killed. Swarm grenade out.
วาง C เหรอ โถเอ้ยอุตส่าห์มาฆ่าเศษไม่เป็นไรฮะอย่างน้อยก็มาฆ่าเศษ ได้
One enemy remaining.
ตัวท้ายครับ โอ๊ตอยู่นี่ครับเพื่อน
For you.
น่าจะ defuse ได้ครับ ได้ครับน่าจะชนะแล้วทุกคน สวยครับ very good ครับทุกคน
Defenders win.
ตื่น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  สุดยอดนะครับแม่ KillJoy เป็นอีกหนึ่งตัวละครที่เล่นสนุกดีนะครับก็ มีทั้ง skill ที่กดดันศัตรูได้พอสมควรนะครับการเข้าจุดการออกจากจุดนี่เรียกได้ว่าโหดีเลยนะครับตัวละครที่มี skill ที่ไล่ศัตรูได้ดีมากนะครับแต่ว่าข้อเสียก็คือบางทีแบบ เรียกว่าไง ultimate เนี่ยใช้ค่อนข้างยากมากเพราะว่ามันผมว่าโดยตัวคิดว่า ultimate มันใช้ในการ ไล่ศัตรู ไม่ให้อยู่ในจุดมากกว่าครับคือจะให้มันโดนแน่ๆผมว่ามันก็ไม่ใช่เรื่องง่ายแต่ว่าคือการไล่ศัตรูออกจากจุดเนี่ย เป็นอะไรที่ค่อนข้างทำได้น่าจะง่ายกว่านะครับผมก็วันนี้เล่นไปประมาณนี้นะครับอาจจะแบบไม่ได้ไล่บุกไล่ยิงอะไรขนาดนั้นแต่ก็ถือว่าเป็นหนึ่งตัวที่เล่นสนุกดีนะครับผมก็ใครที่อยากลองเล่นก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อยนะครับสำหรับการรีวิวในวันนี้สำหรับ KillJoy นะครับผมโอเควันนี้ก็มานี้แล้วกันนะทุกคนไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้gongzaด้วยผมสำหรับวันนี้เอาไว้แค่นี้ทุกคนไว้เจอกันใหม่ครับผม สวัสดีครับ